ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
พวกเรามากันถึงขั้นนี้แล้วหากไม่เข้าไปก็กระไรอยู่เฉินเซี่ยงกล่าวยิ้มยิ้มไปกันเถอะพวกเราเข้าไปดูให้แน่ชัดว่ามันคือสิ่งใดกันแน่ ซ่งยี่เฉินพยักหน้าเขาเองก็ต้องการพิสูจน์เช่นกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ เฉินเซี่ยงเปิดใช้งานข่ายพลังป้องกันกระจกเทพหกวิถีแม้ข่ายพลังของเขาจะไม่ทรงพลังมากนักแต่ด้วยรูปแบบผนึกประทับของฟงเคอเอ๋อที่ใช้ผสมผสานก็ยิ่งทำให้ข่ายพลังมีความกล้าแกร่งอย่างหาที่เปรียบมิได้ หลังจากเตรียมการเสร็จสรรพเฉินเซี่ยงจึงได้นำพาซ่งยี่เฉินขึ้นไปยืนบนกระจกเทพหกวิถีเมื่อขึ้นมายืนบนกระจกเทพหกวิถีซ่งยี่เฉินก็รู้สึกถึงความปลอดภัยอย่างน่าประหลาด อุปกรณ์เทพของเจ้าช่างทรงพลังจริงๆซ่งยี่เฉินกล่าวชื่นชม แน่นอนแต่หากได้รับแร่ศักดิ์สิทธิ์หมื่นเต๋าก็จะสามารถปรับแต่งให้ทรงพลังได้มากกว่านี้ฮ่าฮ่าเฉินเซี่ยงหัวเราะ หากทุกอย่างราบรื่นเจ้าจะได้เก็บเกี่ยวแร่ศักดิ์สิทธิ์หมื่นเต๋าเป็นจำนวนมากเมื่อถึงเวลานั้นเจ้าจะมีอาวุธและอุปกรณ์ที่ทรงพลังยิ่งขึ้นซ่งยี่เฉินพยักหน้าอย่างไรก็ตามตอนนี้ข้ากังวลว่าอาจจะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันที่ทำให้การเก็บเกี่ยวแร่ศักดิ์สิทธิ์หมื่นเต๋าของพวกเราไม่ใช่เรื่องง่าย ไม่จำเป็นต้องกังวลข้าเชื่อว่าจะไม่มีสิ่งใดขัดขวางการเก็บเกี่ยวของพวกเราได้เฉินเซี่ยงกล่าวแม้ว่าแรงกดดันที่พบเจอเมื่อครู่ชวนให้รู้สึกหวาดหวั่นแต่มันเป็นเพียงวูบเดียวและหายเงียบไป ดังนั้นพวกเขาจึงไม่รู้สึกกังวลมากมายนัก กระจกเทพหกวิถีทะยานฝาดหมองมอหอกไปเรื่อยๆก่อนที่เฉินเซี่ยงจะเริ่มสังเกตเห็นซากหักพังกองระเกระกะซากหักพังเหล่านี้มีอยู่มานานแสนนานทว่ามันไม่ได้เสื่อมสลายไปตามกาลเวลาเสียอย่างนั้น ซากหักพังที่ผ่านช่วงเวลามาเนิ่นนานสมควรเสื่อมสลายไปจึงจะถูกต้องอย่าบอกนะว่าที่นี่ใช้แร่ศักดิ์สิทธิ์หมื่นเต๋าสร้างตัวอาคารและสิ่งปลูกสร้าง เฉินเซี่ยงกล่าวเขารู้มาว่าสถานที่แห่งนี้ถูกทำลายมานับหมื่นปี ใช่แล้วสิ่งก่อสร้างของที่นี่ใช้แร่ศักดิ์สิทธิ์หมื่นเต๋าเข้าร่วมทำให้มีความคงทนไม่เสื่อมสลายไปง่ายๆคำตอบของซ่งยี่เฉินทำให้เฉินเซี่ยงถึงกับสูดหายใจลึก ปรากฏว่าสถานที่แห่งนี้การใช้แร่ศักดิ์สิทธิ์หมื่นเต๋าในการก่อสร้างเสียอย่างนั้นประเด็นนี้ถือเป็นเรื่องที่ผู้เชี่ยวชาญในโลกภายนอกต้องตกตะลึงไม่เว้นแม้กระทั่งผู้เชี่ยวชาญที่เบื้องบนวัฏจักรหมื่นเต๋า ต้องทราบด้วยว่าแร่ศักดิ์สิทธิ์หมื่นเต่าเป็นวัสดุที่หายากและล้ำค่าอย่างที่สุดทว่าเผ่าพันธุ์พื้นเมืองกลับใช้มันในการสร้างที่อยู่อาศัยได้จริงๆแง่มุมนี้ทำให้เฉินเซี่ยงไม่แปลกใจว่าเหตุใดตระกูลเทพสวรรค์บรรพกาลจึงเกิดความริษยาและต้องการกวาดล้างเผ่าพันธุ์พื้นเมืองเพื่อรวบรวมแร่ศักดิ์สิทธิ์หมื่นเต๋า อย่างไรก็ตามแม้ว่าตระกูลเทพสวรรค์บรรพกาลได้กวาดล้างเผ่าพันธุ์พื้นเมืองไปนานแล้วแต่จนถึงปัจจุบันการเก็บเกี่ยวแร่ศักดิ์สิทธิ์หมื่นเต๋าของพวกมันถือเป็นเพียงการเก็บเกี่ยวที่น้อยนิด จริงสิท่านคิดว่าแรงกดดันที่พวกเราสัมผัสได้เมื่อครู่ก่อนมาจากสิ่งใด เฉินเซี่ยงกล่าวถามเมื่อนึกย้อนไปถึงแรงกดดันมันก็ทำให้เขารู้สึกหวั่นใจไม่ใช่น้อย ข้าไม่รู้เหมือนกัน ซ่งยี่เฉินกล่าวแล้วจึงพยายามนึกตรองอืมมข้ารู้มาว่าคนนอกที่บุกรุกเข้ามาในนี้จะต้องเสียสติหรือไม่ก็บาดเจ็บหนัก ในครั้งแรกที่ผู้เชี่ยวชาญตระกูลเทพสวรรค์บรรพกาลเข้ามารื้อถอนแท่นบูชาตะวันเทพ มันมีอำนาจพลังลึกลับบางอย่างที่ทำให้ร่างกายของพวกมันฉีกขาดจนต้องตกตายอย่างน่าสังเวชพวกมันจำเป็นต้องส่งคนเข้ารื้อถอนแท่นบูชาอีก สองถึงสาม จึงจะสำเร็จ หวนย้อนไปข้าจดจำได้ว่าผู้เชี่ยวชาญตระกูลเทพสวรรค์บรรพกาลที่ถูกส่งเข้ามาล้วนเป็นขอบเขตสถานพิภพระดับกลางพวกมันแข็งแกร่งกว่าข้าในปัจจุบันด้วยซ้ำไป แล้วหากข้าเข้าไปจะไม่ตกตายด้วยอำนาจพลังลึกลับหรอกหรือ เฉินเซี่ยงอุทานด้วยสีหน้าตื่นกลัว ไม่ตราบใดที่มีข้าเคียงข้างอำนาจพลังลึกลับจะไม่ปรากฏขึ้นเห็นสีหน้าหวาดกลัวของเฉินเซี่ยงซ่งยี่เฉินก็ห้ามรอยยิ้มไว้ไม่ได้ แม้ว่าซ่งยี่เฉินจะยืนยันเช่นนั้นแต่เฉินเซี่ยงยังไม่รู้สึกสบายใจสักเท่าใดนัก กระจก กระจกเทพหกวิถีทะยานตัวไปอย่างช้าๆยามนี้เฉินเซี่ยงไม่กล้าใช้ความเร็วเพราะหวั่นเกรงถึงเรื่องไม่คาดฝันที่อาจเกิดขึ้นได้ทุกเวลา ภายในพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์มีหมอกสีดำเช่นเดียวกับด้านนอกเพียงแต่เบาบางกว่าเล็กน้อยส่งผลให้ภายในมีบรรยากาศมืดสลัวแต่ไม่มืดมิดหากพยายามเพ่งสังเกตก็สามารถมองเห็นรายละเอียดของสิ่งต่างๆได้อย่างชัดเจน ตรงนั้นเป็นตำแหน่งใจกลางพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ ซ่งยี่เฉินชี้มือไปยังหลุมลึกทางด้านหน้า เฉินเซี่ยงมองตามการชี้นำครั้นจึงกล่าวด้วยสีหน้าฉงนว่าหือมอมอ หลุมลึกขนาดใหญ่เนี่ยนะเป็นใจกลางพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ของท่าน หลุมลึกที่เฉินเซี่ยงมองเห็นมีปากหลุมกว้างใหญ่พร้อมกับมีความลึกมากดูไม่คล้ายกับใจกลางของพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เฉินเซี่ยงเคยพบเห็นตาสถานที่ต่างๆมาก่อน ไม่ใช่อย่างนั้นเดิมทีมันคือลานจัตุรัสของที่นี่ปัจจุบันมันเป็นเช่นนี้เพราะเกิดการต่อสู้และแท่นบูชาตะวันเทพถูกรื้อถอนออกไปซ่งยี่เฉินกล่าวด้วยสีหน้าอักอ่อนใจว่าพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ของพวกเราถูกทำลายจนไม่เหลือเค้าเดิมให้จดจำเฉินเซี่ยงควบคุมกระจกเทพหกวิถีทะยานไปใกล้เคียงกับหลุมดำแต่แล้วจู่ๆเขากลับพบว่าตนเองสูญเสียการควบคุมกระจกเทพหกวิถีไปอย่างกระทันหัน เฉินเซี่ยงพวกเราไม่จำเป็นต้องเข้าไปตรวจสอบในหลุมลึกเพราะภายในนั้นไม่ได้มีแร่ศักดิ์สิทธิ์หมื่นเต๋าซ่งยี่เฉินกล่าวกับเฉินเซี่ยงเมื่อเห็นว่ากระจกวิถีกำลังพุ่งตรงไปยังปากหลุม อย่างไรก็ตามกระจกเทพหกวิถียังคงเคลื่อนตรงไปยังหลุมลึกอย่างต่อเนื่อง ซึ่งมันทำให้ซ่งยี่เฉินเผยสีหน้ากังวล เฉินเซี่ยงรีบถอยออกมาอย่าเข้าไปใกล้กับหลุมลึก ซ่งยี่เฉินกล่าวด้วยน้ำเสียงเสียงตื่นตระหนก พี่ชายซ่งข้าสูญเสียการควบคุมไปแล้วข้าไม่สามารถหยุดได้ เฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นเขาไม่รู้ว่าเหตุใดจึงสูญเสียการควบคุมกระจกเทพหกวิถีแต่ตอนนี้มันทะยานมาถึงปากหลุมลึกแล้ว เจ้าสูญเสียการควบคุม เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ซ่งยี่เฉินถามขึ้นแต่แล้วเขาก็สัมผัสถึงแรงดึงดูดที่กำลังเหนี่ยวนำพวกเขาเข้าไปที่หลุมลึกขนาดใหญ่ บรรลัยแล้ว เฉินเซี่ยงอุทานขึ้นเขาพยายามปะทุพลังเพื่อทะยานออกห่างแต่ไม่สามารถทำได้ บ้าจริงพวกเราไม่สามารถหนีได้เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ซ่งยี่เฉินจับแขนเฉินเซี่ยงเอาไว้เขาต้องการพาเฉินเซี่ยงสละตัวออกจากกระจกเทพหกวิถีแต่ไม่สามารถทำได้เช่นกัน และ และแล้วทั้งสองก็ถูกดูดดึงเข้าสู่หลุมลึก ฮ่าฮ่าอย่าพยายามดิ้นรนเพราะพวกเจ้าไม่มีทางรอดพ้นพวกเจ้าต้องถูกฆ่ากลืนกินฮ่าฮ่าเสียงปริศนาดังขึ้นจากก้นหลุมลึกเพียงได้ยินเสียงเฉินเซี่ยงก็แทบสติแตกเขาพยายามปะทุพลังอย่างบ้าคลั่งเพื่อพาตนเองและซ่งยี่เฉินหลบหนีออกจากหลุมลึก แต่ไม่ว่าเขาจะปะทุพลังที่รุนแรงเพียงใดมันก็ไม่เป็นผลสำเร็จที่สำคัญพลังมิติเวลาใช้การไม่ได้เสียอย่างนั้น ตั้งสติ อย่าตื่นตระหนกจนเกินไป ซ่งยี่เฉินกล่าวกับเฉินเซี่ยงพลางสูดหายใจเข้าลึกๆเฉินเซี่ยงพยักหน้าครั้นจึงมีท่าทีสงบลง เมื่อไม่สามารถทะยานขึ้นจากหลุมลึกเฉินเซี่ยงจึงนำดาบเทพเก้าชั้นฟ้ามากระชับไว้เตรียมเผชิญกับสิ่งปริศนาที่อยู่เบื้องล่าง ผ่านไปไม่นานพวกเขาก็ถูกดูดดึงมาสู่ก้นหลุมลึกซึ่งพื้นดินด้านล่างมีแสงสีทองปรากฏจางๆอย่างน่าประหลาด แร่ศักดิ์สิทธิ์หมื่นเต๋า เฉินเซี่ยงอุทานขึ้นด้วยความประหลาดใจปรากฏว่าเบื้องล่างหลุมลึกเต็มไปด้วยแร่ศักดิ์สิทธิ์หมื่นเต๋าเสียอย่างนั้น ถูกต้องแต่พวกเจ้าจะไม่ได้เก็บเกี่ยวมันเพราะข้าจะกลืนกินพวกเจ้าฮ่าฮ่าเสียงปริศนาหัวเราะอย่างบ้าคลั่ง เฉินเซี่ยงและซ่งยี่เฉินหันตามทิศทางเสียงอย่างพร้อมเพรียงกันครั้นแล้วพวกเขาก็พบเห็นชายชราตรงผนังหินในระยะห่างร่างกายของมันมีดาบหลายเล่มเสียบแทงเหลือแค่ด้ามชัดเจนแล้วว่ามันถูกตรึงร่างติดไว้กับผนังหิน เชื้อสายตระกูลเทพสวรรค์บรรพกาลที่สำคัญมันคือคนของราชสกุลแห่งจักรพรรดิ ซ่งยี่เฉินกัดฟันกล่าวทำไมมันถึงมาอยู่ที่นี่ เข้ามาหาข้า ชายชราตะโกนขึ้นและเมื่อร่างกายของมันปะทุแสงสีแดงฉานเฉินเซี่ยงและซ่งยี่เฉินก็ถูกอำนาจพลังดูดดึงเข้าหาอย่างฉับพลัน ขณะที่กำลังถูกอำนาจพลังดึงดูดทั้งเฉินเซี่ยงและซ่งยี่เฉินต่างปะทุพลังโจมตีชายชรากันเป็นพันวัน บัดนี้ซ่งยี่เฉินปะทุอำนาจพลังสถานพิภพอันบ้าคลั่งปลดปล่อยปราณพลังกำปั้นอัดกระแทกชายชราอย่างต่อเนื่องแต่ทว่า ชายชราหาได้สะทกสะท้านต่ออำนาจพลังเหล่านั้นไม่ ไอ้มนุษย์ถ้ำตัวจ้อยข้ารอพวกเจ้ามานานมาก ในที่สุดพวกเจ้าก็เข้ามาที่นี่เสียทีห้าห้าวันนี้พวกเจ้าจะต้องถูกข้ากลืนกิน ชายชราหัวเราะอย่างบ้าคลั่งทางด้านซ่งยี่เฉินยังคงปลดปล่อยพลังโจมตีอย่างไม่รู้จบแต่ไม่อาจระคายผิวของชายชราได้ ขณะที่ทั้งสองถูกแรงดึงดูดเหนี่ยวนำเข้าไปใกล้เฉินเซี่ยงก็รู้สึกกดดันจนเหงื่อจากฝ่ามืออาบชุ่มที่ด้ามดาบหากว่าเขาไม่สามารถเอาชนะชายชราเบื้องหน้าทั้งเขาและซ่งยี่เฉินจะต้องตกตายเป็นแน่แท้ มาให้ข้ากลืนกินเสียดีๆฮ่าฮ่าชายชราแสยิ้มชั่วร้ายรอยยิ้มของมันชวนให้รู้สึกขนลุกยิ่งนัก ไปกลืนกินพ่อเจ้าในนรกซะ เฉินเซี่ยงแค่นเสียงเมื่อถูกเหนี่ยวนำเข้ามาใกล้เขาก็ตวัดดาบเทพเก้าชั้นฟ้าอย่างสุดแรงตัดผ่าลำคอของชายชราเบื้องหน้า ดาบเทพเก้าชั้นฟ้าปรับแต่งด้วยแร่ศักดิ์สิทธิ์เต๋าปริมาณมหาศาลส่งผลให้มันมีความคมชัดอย่างที่สุดและเมื่อคมดาบตัดผ่านลำคอของชายชราก็ทำให้แรงดึงดูดเลือนหายขณะที่หัวของมันร่วงตกพื้น อาวุธเทพที่ปรับด้วยแร่ศักดิ์สิทธิ์หมื่นเต๋าเป็นไปไม่ได้มนุษย์ถ้ำเช่นพวกเจ้าไม่ได้อย่างถึงวิธีกลั่นสร้างพวกเจ้าไม่มีทางกลั่นสร้างอาวุธด้วยแร่ศักดิ์สิทธิ์หมื่นเต๋าได้สำเร็จชายชรากล่าวด้วยสีหน้าตื่นตระหนกมันเสียท่าเพราะไม่คิดว่าดาบเทพเก้าชั้นฟ้าของเฉินเซี่ยงจะคมชัดถึงเพียงนี้ เมื่อเห็นหัวของมันกลิ้งอยู่กับพื้นเฉินเซี่ยงจึงหัวเราะเย้ยหยันขึ้นว่าทำไมจะเป็นไปไม่ได้ เจ้าเองก็ได้ประจักษ์แล้วไม่ใช่หรือ ไปลงนรกเสียไอ้เฒ่า ว่าแล้วเฉินเซี่ยงจึงเงื้อง้างฝ่ามือแต่แล้วซ่งยี่เฉินได้ทะยานตัดหน้าเขาใช้ฝ่าเท้าที่ควบแน่นอำนาจพลังสถานพิภพกระทืบหัวชายชราอย่างถนัด หัวชายชราพลันแตกกระจายในพริบตาเห็นเช่นนั้นเฉินเซี่ยงก็ได้เข้าไปควักมุกพลังสถานพิภพออกจากร่างไร้หัวครั้นจึงเก็บเข้าไปในเตาเทพสวรรค์รังสรรค์ พวกเราเกือบไม่รอดแล้ว ซ่งยี่เฉินโพล่งออกมาเมื่อครู่พวกเขาเกือบเสร็จมันแล้วจริงๆหลังจากได้รับมุกพลังสถานพิภพเฉินเซี่ยงก็เริ่มขุดแร่ศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาจากพื้นดิน ทำไมหลุมลึกถึงมีแร่ศักดิ์สิทธิ์หมื่นเต๋ามากขนาดนี้ เฉินเซี่ยงถามขึ้นก่อนหน้านี้ท่านพูดไว้ไม่ใช่หรือว่าในหลุมลึกไม่มีแร่ศักดิ์สิทธิ์หมื่นเต๋า อาจเป็นเพราะตรงนี้เป็นใต้ดินส่วนลึกก็เลยมีแร่ศักดิ์สิทธิ์หมื่นเต๋าปรากฏ ซ่งยี่เฉินขมวดคิ้วกล่าวไม่สิมันไม่ถูกต้องแร่ศักดิ์สิทธิ์หมื่นเต๋าที่อยู่ตรงนี้สมควรมาจากที่อื่นๆหรือจะเป็นไปได้ว่าใครบางคนนำแร่ศักดิ์สิทธิ์หมื่นเต๋ามาทิ้งไว้ในนี้ เฉินเซี่ยงขุดแร่ศักดิ์สิทธิ์หมื่นเต๋าทั้งหมดขึ้นมาซึ่งมันน้ำหนักรวมประมาณหมื่นจินถือเป็นจำนวนมากมายมหาศาล แร่ศักดิ์สิทธิ์ที่เก็บเกี่ยวได้จากตรงนี้ถือว่ามากเกินพอเสียด้วยซ้ำ เฉินเซี่ยงพยักหน้าอย่างพึงพอใจพวกเรากลับกันเถอะข้าได้รับแร่ศักดิ์สิทธิ์หมื่นเต๋าเพียงพอต่อความต้องการแล้ว จำนวนที่เจ้าได้รับยังไม่ถือว่ามากมายนักเจ้าแน่ใจนะว่าเพียงพอต่อความต้องการแล้วจริงๆซ่งยี่เฉินกล่าวถามขึ้นเป็นเพราะเขาเคยพบเห็นแร่ศักดิ์สิทธิ์หมื่นเต๋ามามากมายทำให้คิดว่าปริมาณที่เฉินเซี่ยงได้รับไปเป็นปริมาณที่ไม่มากนัก ถ้าเช่นนั้นพวกเรามองหาแร่ศักดิ์สิทธิ์หมื่นเต๋าเพื่อรวบรวมกันต่อเฉินเซี่ยงกล่าวพร้อมกับเดินไปตรวจสอบร่างไร้หัวของชายชราทำไมชายชราถึงถูกตรึงร่างเอาไว้ในหลุมลึก ระหว่างที่กำลังนึกสงสัยเขาก็ได้ดึงดาบที่ตรึงร่างชายชราออกมาครั้นจึงขมวดคิ้วกล่าวว่าดาบเหล่านี้ปรับแต่งด้วยแร่ศักดิ์หมื่นเต๋าแต่ปริมาณที่ใช้ปรับแต่งยังน้อยกว่าดาบของข้า จริงด้วยหากสังเกตจากลักษณะตัวดาบ ก็คาดว่ามันเป็นดาบของตระกูลเทพสวรรค์บรรพกาลแต่แล้วทำไมมันถึงถูกตรึงร่างไว้ตรงนี้ ซ่งยี่เฉินขมวดคิ้วอย่างสงสัย เมื่อเห็นว่าซ่งยี่เฉินไม่สามารถคาดเดาอะไรได้เฉินเซี่ยงจึงพูดคุยกับวิญญาณรู้แจ้งก่อนจะให้วิญญาณรู้แจ้งออกมาข้างนอก ช่วงที่ผ่านมาวิญญาณรู้แจ้งอาศัยอยู่ในเรือนหลังเล็กอันเป็นส่วนหนึ่งของพระราชวังหยกเขาชอบอยู่อย่างสันโดษและมักเก็บตัวบ่มเพาะพลังจากเม็ดยาของเฉินเซี่ยง เมื่อออกมาสู่ด้านนอกวิญญาณรู้แจ้งได้มองสำรวจไปรอบๆก่อนจะพยักหน้ากล่าวว่าไม่มีปัญหาข้าจะเริ่มการตรวจสอบเศษเสี้ยวจิตวิญญาณทันที ทักษะสาบวิญญาณดูดกลืนของเฉินเซี่ยงไม่เหมาะกับการล้วงความทรงจำของบุคคลที่มีความแข็งแกร่งมากกว่าตัวเขาเนื่องจากมันสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดความผิดพลาดและอาจทำให้จิตวิญญาณของเขาได้รับความเสียหายร้ายแรง ดังนั้นเฉินเซี่ยงจึงไม่กล้าใช้ทักษะสาบวิญญาณดูดกลืนกับเชื้อสายตระกูลเทพสวรรค์ท้าพิภพอย่างสุ่มสี่สุ่มห้า ผ่านไปไม่นานวิญญาณรู้แจ้งก็ได้เสร็จสิ้นการกลั่นกรองข้อมูลจากเศษเสี้ยวจิตวิญญาณที่ตกค้างในสถานที่แห่งนี้ข้าต้องการรู้ว่าทำไมที่ถึงมีแร่ศักดิ์สิทธิ์หมื่นเต๋าเป็นจำนวนมากเฉินเซี่ยงกล่าวกับวิญญาณรู้แจ้ง แร่ศักดิ์สิทธิ์หมื่นเต๋าในสถานที่แห่งนี้มาจากการรวบรวมของอาวุโสตระกูลเทพสวรรค์บรรพกาลเจ็ดคนในครั้งที่พวกมันรื้อถอนแท่นบูชาวันเทพพวกมันจึงค้นพบหลุมลึกใต้ล่างอาวุโสทั้งเจ็ดคนบอกกับคนอื่นคนอื่นว่าพวกมันจะลงมาสำรวจเพราะกังวลถึงอันตรายแต่อันที่จริงพวกมันคิดจะลงมาแบ่งส่วนแร่ศักดิ์สิทธิ์หมื่นเต๋าที่รวบรวมกันมาได้ ชายชราที่เจ้าข้าเป็นหัวหน้ากลุ่มมันต้องการส่วนแบ่งที่มากกว่าคนอื่นๆแต่อีกหกคนไม่ยินยอมจึงร่วมมือกันจัดการมัน แม้จะเอาชนะชายชราหัวหน้ากลุ่มได้แต่พวกมันไม่กล้าลงมือดับสังหารเพราะเกรงว่าดวงกมลของหัวหน้ากลุ่มที่แตกสลายอาจทำให้พวกมันถูกสอบสวนเรื่องนี้ ดังนั้นพวกมันจึงเลือกใช้การผนึกประทับด้วยดาบ อย่างไรก็ตามขณะที่พวกมันทำการผนึกประทับชายชราหัวหน้ากลุ่มใช้ทักษะลับตอบโต้ทำให้พวกมันทั้งหกคนต้องตกตายลงส่วนมันก็ต้องติดอยู่ในนี้ เรื่องราวที่ได้ยินทำให้เฉินเซี่ยงกับซ่งยี่เฉินไม่รู้ว่าจะหัวเราะหรือร้องไห้อย่างไหนดีเนื่องจากพวกมันมีความแข็งแกร่งมากแต่กลับแตกคอกันเองเพราะแร่ศักดิ์สิทธิ์หมื่นเต๋าเสียอย่างนั้น เมื่อมองย้อนไปเฉินเซี่ยงก็พอทำความเข้าใจได้เขาเคยพบเจอกับเชื้อสายตระกูลเทพสวรรค์จากสกุลต่างๆมาแล้วซึ่งพวกมันเป็นกลุ่มคนที่ถูกความโลภเข้าครอบงำจิตใจได้ง่ายๆเฉินเซี่ยงส่งตัววิญญาณรู้แจ้งกลับสู่พระราชวังหยกจากนั้นเขาก็กล่าวกับซ่งยี่เฉินว่าข้อมูลที่ได้มาระบุว่าพวกมันทั้งเจ็ดคนยังไม่ได้ตรวจสอบสถานที่ภายในหลุมลึกพวกเราจะตรวจสอบกันหรือไม่ แน่นอน ซ่งยี่เฉินพยักหน้าครั้นจึงมองไปรอบๆหลุมลึกก่อนจะกล่าวว่าแต่ในนี้ไม่ได้ช่องอุโมงค์หรือประตูใดๆเลย เฉินเซี่ยงยิ้มขึ้นวิธีการของข้าจะสามารถตรวจสอบได้อย่างถี่ถ้วน ว่าแล้วเขาก็ปลดปล่อยหนูกลืนสวรรค์ออกมาพวกมันกระจายตัวไปทิศทางต่างๆเพียงไม่นานหนูกลืนสวรรค์ได้ค้นพบกองก้อนหินขนาดใหญ่และเมื่อหนูกลืนสวรรค์แทรกตัวผ่านกองก้อนหินจึงพบเจอกับช่องอุโมงค์ มีช่องอุโมงค์อยู่ตรงนั้น เฉินเซี่ยงกล่าวพร้อมกับเดินนำเข้าไปใกล้ก่อนจะใช้กระจกเทพหกวิธีประตูพลังทำลายกองก้อนหินได้อย่างง่ายดาย เผ่าพันธุ์ของท่านสมควรสร้างอุโมงค์นี้ขึ้นมาข้างในนั้นอาจเก็บซ่อนบางอย่างเอาไว้เฉินเซี่ยงกล่าวขึ้น พวกเราเข้าไปตรวจสอบกันเถอะ แม้ข้าเป็นเผ่าพันธุ์พื้นเมืองแต่ข้าไม่เคยรู้เกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้มาก่อนและช่วงที่ข้ากลายเป็นอสูรสวรรค์ก็ไม่เคยเข้ามาตรวจสอบในหลุมลึกเลยสักครั้งซ่งยี่เฉินกล่าว เฉินเซี่ยงนำศิลาแสงออกมาใช้ส่องสว่างแล้วจึงเดินเข้าไปในช่องอุโมงค์อันมืดมิด ทั้งสองออกเดินกันไปสักพักกลับมีแรงดันพุ่งปะทะร่างกายอย่างกระทันหันทำให้ทั้งสองถึงกับหยุดชะงักและไม่กล้าก้าวเดินไป แท้จริงแล้วแรงกดดันมาจากสิ่งที่อยู่ด้านในเสียอย่างนั้น เฉินเซี่ยงอุทานขึ้นยามนี้ทั้งเขาและซ่งยี่เฉินสามารถยืนยันได้แล้วว่ามีบางอย่างอยู่ด้านในอุโมงค์จริงๆมิหนำซ้ำมันคือสิ่งที่ปลดปล่อยแรงกดดันอันน่าพรั่นพรึงออกมา แต่ถึงกระนั้นพวกเขาก็ไม่อาจรู้ได้ว่ามันคือสิ่งใดกันแน่ ครั้งนี้ข้าสัมผัสถึงแรงกดดันได้ชัดเจนกว่าครั้งที่แล้วแม้จะเป็นแรงกดที่รุนแรงมหาศาลแต่ข้ารู้สึกว่ามันไม่มีภัยคุกคามซ่งยี่เฉินกล่าวเจ้ารออยู่นี่ก่อนข้าจะเข้าไปตรวจสอบข้างในหากข้าไม่สามารถกลับออกมาได้ให้เจ้าตามหาเจิ้งซวนเพื่อมาช่วยเหลือข้า อย่างไรกัน พวกเรามาด้วยกันถึงขนาดนี้แล้วหากจะเสี่ยงก็ต้องเสี่ยงไปด้วยกันเฉินเซี่ยงปฏิเสธที่จะให้ซ่งยี่เฉินเข้าไปสำรวจเพียงลำพัง เอาเป็นว่าข้าจะสั่งให้พวกมันเข้าไปทำการตรวจสอบ กล่าวจบเขาก็ได้ควบคุมให้หนูกลืนสวรรค์กลายร่างเป็นมนุษย์หนู เมื่อได้เห็นมนุษย์หนูนับสิบเดินเรียงแถวเข้าไปด้านในช่องอุโมงค์ซ่งยี่เฉินก็ถึงกับนิ่งงันไปครู่ครั้นจึงเม้มริมฝีปากกล่าวว่าพับภาษีในเมื่อเจ้ามีวิธีการมากมายสักขนาดนี้ทำไมไม่บอกกันตั้งแต่เนิ่นๆ
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ